สวัสดีครับสบายดีมาบอกกับส่องบ่าวไก่พาทำแซ่บนัวเด้อครับมื้อนี้บ่าวไก่อยู่บนทางด่วนแห่งหนึ่งของประเทศไทยเด้อครับบ่าวไก่มีจุดหมายปลายทางสิมุ่งหน้าไปสู่เขตบางรักครับบ่าวไก่อีกประมาณสองกิโลเมตรบ่าวไก่สิลงถนนสีลมเนาะครับเนาะไปรับเบิ่งรับชมนำกันก่อนสิรับเบิ่งรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่าวไก่ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับมื้อนี้บ่าวไก่กับถนนประเทศไทยครับไปไปรับเบิ่งรับชมนำกันเลยครับ นี่ นี่บ่าวไก่อยู่ถนน แห่งหนึ่งของประเทศไทยเนาะครับเนาะหรือว่าทางด่วนเนาะครับเนาะ ทางพิเศษก็ว่าได้ตรงป้ายบอกเลยครับ ไปบางคูบางนาดาวคะนอง ชิดซ้ายจะเป็นถนนพระรามสี่นะครับสามย่านหัวลำโพงครับนี่ลงนี่ได้ครับพี่น้องครับ กะมาเบิ่งธรรมศาสตร์เนาะ ธรรมศาสตร์หรือว่าวิวสวยๆครับบนทางด่วนทางด่วนแห่งนี้ก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สามเลนเด้อครับ สามเลนข้างละสามเลนก็เป็นหกเลนครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่าวไก่ ขี่รถผ่านยามใดกะ อ่า งามยามนั้นครับพ่อแม่พี่น้องครับ กะ ปลื้มยามนั้นผ่านยามใดปลื้มยามนั้นผ่านยามใดกะอยากถ่ายยามนั้นครับพี่น้องครับถ่ายไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึก ของบ่าวไก่เนาะครับเนาะเพื่อได้ถ่ายทอดให้พี่น้องทางฝั่งลาวเราได้เห็นว่าถนนเมืองไทยนี่ครับ อ่า สวยงามส่ำใดครับได้คุณภาพส่ำใดครับ สวยงามอีหลีนะครับยิ่งใหญ่พร้อมครับแล้วก็ได้มาตรฐาน มาตรฐานออกมาสิก็จะเป็นสามแยกคันสิแยกก็จะเป็นออกเป็น
อีกห้าร้อยเมตร ใช้ทางออกสองขีดหนึ่งหนึ่งไปยังถนนสีลม
อ่าหนึ่งสองสามสี่ สี่เลนเนาะครับเนาะ ไกลสิ เลี้ยวออกอ่าสีลมเนาะครับเนาะชิดซ้ายออกสีลมนี่คือถนนสีลมครับใครจะไปบางโค บางโคแล้วบางนาดาวคะนองตรงไปครับป๊าดโตพี่น้องเอ้ยตึก สูงสูงสูงใหญ่ สูงสั้นครับเอาบ่ไกลชิดซ้ายลงสีลมเด้อครับ บนถนนสีลมครับเพื่อจะไปจุดหมายปลายทางที่ บางรักเนาะครับเนาะไปติดตามรับชมรับเบิ่งรับชมน้ำบ่ไกลเรื่อยๆครับ ครับตอนนี้บ่ไกลอยู่ถนนสีลมนี่เด้อครับถนนสีลมนี่ป้าโทพี่น้องมีแต่ต้นไม้หลายหลายพ่อแม่พี่น้องครับสวยงามอีหลีพี่น้องครับโอ้นี่ครับต้นไม้ข้างทางถนนสีลมนี่สิมีอยู่สามเลนนะครับหนึ่ง สอง สามเลนเป็นสี่เลนครับโอ้พี่น้องต้นไม้เขียวชอุ่มเลยครับพี่น้องครับป้าโทครับบ่ไกลสิเข้าอยู่เข้าซอยสีลมสิบแปดเด้อครับเพื่อจะไปจุดหมายปลายทางอ่ามองมองสิไปนะครับเนาะจุดหมายบ่าวไก่อยู่ที่อ่าซอยสีลมถนนสีลมซอยสิบแปดครับอ่าบางทีครับพ่อแม่พี่น้องครับถนนสีลมนี่ครับเขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้ครับธรรมชาติควบคู่กับการเจริญนี่เด้พี่น้องเอ้ยธรรมชาติแต่ก็วัฒนธรรมเศรษฐกิจนี่ครับแล้วก็ถนนหนทางครับพ่อแม่พี่น้องโอ้สวยงามนี่ครับครับตอนนี้บ่าวไก่มาฮอดอ่าจุดหมายปลายทางนี่เด้อครับมาฮอดอ่าโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษเพื่อสิมาปฏิบัติงานอยู่นี่ครับอ่ะจะได้ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่ครับสนับสนุนบ่าวไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อครับพ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่สิอวยลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสบายดี